ไว้รีวิว Brightening Cream Gel ของ อีฟ นะคะ เป็น Moisturizer เนื้อครีมเจลที่มอบสัมผัสเบาบางสบายผิวให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ให้ความกระจ่างใสไปพร้อมๆกัน อีฟเลือกสารสกัดถึง แปด ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็น แปด Whitening ที่ทั่วโลกต่างยอมรับนะคะ แล้วเขาก็มีงานวิจัยว่าสามารถลดจุดด่างดำความหมองคล้ำนะคะ ให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นได้จริงนะคะ ตัวแรกนะคะ Palmaria Palmata Extract นะคะ หรือว่าสาหร่ายสีแดง ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพราะว่าหนึ่งสาเหตุสำคัญของผิวหมองคล้ำเนี่ยเกิดจากการที่ผิวเราเกิดการไหลเวียนเลือดไม่ดีนะคะ พอเลือดเข้าไปฟื้นฟูผิวตรงนั้นไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้ผิวบริเวณนั้นเกิดความหมองคล้ำแล้วก็เกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ง่าย ตัวนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของให้ผิวเราอมชมพูกระจ่างใสแล้วก็ดูสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ ตัวที่สอง Solorus Chinensis Extract นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ตัวที่สาม Sophora Root Extract นะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ ช่วยยับยั้งการทำงานของไทโรซิเนสนะคะทำให้ผิวหน้าเรามีความกระจ่างใสขึ้น และที่สำคัญยังเป็นตัว antioxidant ด้วยค่ะ ตัวที่สี่นะคะกลูตาไทโอนค่ะ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าตัวนี้เป็นตัว antioxidant นะคะทำให้ผิวหน้าเราไม่ร่วงโรยตามกาลเวลา และที่สำคัญนะคะ มันมาอยู่ในเครื่องสำอางแล้วเนี่ยสามารถออกฤทธิ์เป็น skin whitening ได้ดีมากนะคะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวที่ห้าค่ะ Tranexamic Acid นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกรดเครื่องสำอางนะคะ เขามีคุณสมบัติเป็น whitening agent นะคะ ไม่ทำให้ผิวเราเกิดความหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองค่ะ ตัวที่หกค่ะ สารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ในกลุ่มเครื่องสำอางเนี่ยจะนิยมมาใช้ในเรื่องของลดการแพ้อักเสบบวมแดงนะคะ ซึ่งสามารถบรรเทาอาการอักเสบเนี่ยได้ดีมากนะคะ แล้วก็อ่อนโยน และที่สำคัญนะคะ เขามีปริมาณสารกราบิดินสูงมาก ซึ่งไปทำหน้าที่ในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสเช่นกันนะคะ ตัวที่เจ็ดนะคะไนอาซินาไมด์นะคะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือวิตามิน บี สาม วิตามิน บี สาม เนี่ยนอกจากเขาจะช่วยในเรื่องของความขาว เขายังช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น และที่สำคัญเนี่ยเขาจะไปยับยั้งการขนถ่ายเม็ดสีเมลานินค่ะ ไม่ให้มันขึ้นมาสู่ผิว เพราะเมื่อไหร่ที่ไม่มีอะไรมาบล็อกในเรื่องของการขนถ่ายแล้วเนี่ยเม็ดสีเมลานินต่างๆ ก็จะขึ้นมาบนผิวได้ง่ายนะคะทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำอย่างที่ทุกคนประสบปัญหากันนะคะ ตัวที่แปด เป็นตัวที่อีฟอยากนำเสนอมาก เพราะเป็นตัวที่ช่วยให้ผิวเราเกิดการผลัดเซลล์เป็นไปอย่างธรรมชาตินะคะ ย้ำว่าเป็นไปอย่างธรรมชาติ ผิวเราอ่ะจะเกิดสุขภาพดีได้ ผิวใสได้ กระจ่างใสได้ ต้องมีการผลัดเซลล์ผิวทุก ยี่สิบแปด วัน การผลัดเซลล์ผิวทุก ยี่สิบแปด วันนั้น ก็คือผิวคนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ถ้า สามสิบ ปีอย่างอีฟนะคะ จะมีการผลัดเซลล์ทุก สี่สิบ วัน ถ้า สี่สิบ ปีจะมีการผลัดเซลล์ทุก ห้ ห้าสิบห้า วัน ถ้า ห้าสิบ ปีจะมีการผลัดเซลล์ทุก เจ็ดสิบห้า วัน และ หกสิบ ปีค่ะ จะมีการผลัดเซลล์ทุก หนึ่งร้อย วันกันเลยทีเดียว ลองคิดภาพตามนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผิวเราไม่มีการผลัดเซลล์เลย เซลล์ผิวมันตายแล้วก็ทับถมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ปัญหาที่จะตามขึ้นมาก็คือริ้วรอยร่องลึกที่มันจะตามมานะ แก้ปัญหาไม่ได้ด้วย พอเซลล์ผิวตายขึ้นมาทับทับทับกันเยอะๆแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ผิวเราเกิดการหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำที่มันอยู่ข้างล่างก็ไม่สามารถที่จะหลุดลอกออกไปได้นะคะ เวลาทาครีมลงไปครีมก็ไม่ซึมไม่เห็นผลด้วยนะคะ สารสกัดตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดที่เราสกัดมาจากดอกตะบองเพชรนะคะ แยกส่วนสารสกัดเป็นในส่วนของโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวให้เรามีการผลัดเซลล์ผิวทุก ยี่สิบแปด วัน เหมือนคนอายุ ยี่สิบ ปีตลอดเวลาอ๋อ นะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใส ไม่ใช่ว่าแค่ whitening ที่ดีนะคะ การผลัดเซลล์ผิวก็ต้องมีทุก ยี่สิบแปด วันด้วยนะคะ จะทำให้ผิวเราอ่ะเหมือนเด็กอายุ ยี่สิบ อีกครั้ง และที่สำคัญการผลัดเซลล์ผิวตัวนี้นะคะ เราได้สารสกัดจากธรรมชาติก็คือดอกกระบองเพชร ตัวนี้อ่อนโยนมากๆ แล้วก็ดีกว่า เอ เอช เอ มากๆนะคะ เพราะว่าอย่าง เอ เอช เอ เนี่ยก็จะทำให้เกิดผิวระคายเคืองได้ในในบางคนนะคะ แล้วก็เกิดการอักเสบแพ้บวมแดง แต่อันนี้เราสกัดมาจากธรรมชาติ จึงลดการระคายเคืองแพ้อักเสบบวมแดงได้ดีมากเลยค่ะ และที่สำคัญที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เนื้อครีมของเราตัวนี้นะคะ เป็น base ที่ได้จากธรรมชาติ ตัวนี้สกัดมาจาก olive oil นะคะ เพราะว่า olive oil เนี่ยมีกรดไขมันที่ใกล้เคียงกับผิวเรามากที่สุดนะคะ เวลาทาครีมลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสบายผิวบางเบาผิว ไม่ทำให้ผิวอุดตันด้วยนะคะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เขายังให้คุณสมบัติเป็น liquid crystal นั่นเอง liquid crystal ก็คือเขาจะห่อหุ้มสารสกัดที่อีฟพูดมาทั้งหมดนะคะ เขาจะห่อหุ้มไว้ ซึ่งจะไม่ทำให้สารสกัดเหล่านี้สูญเสียไปได้ง่ายๆ และเมื่อเราทาครีมลงไปบนผิวแล้วเนี่ยเขาจะมุ่งตรงไปยังเป้าหมายของปัญหาเลยนะคะ ก็คือถ้ามีฝ้ากระจุดด่างดำตรงไหน สารสกัดเหล่านี้ก็จะพุ่งตรงไปที่จุดด่างดำตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็ช่วยให้จุดด่างดำเนี่ยค่อยๆจางลงแก้ไขปัญหาความหมองคล้ำให้ผิวหน้าค่อยๆกระจ่างใสขึ้นนะคะ และที่สำคัญเขาจะค่อยๆปลดปล่อยสารสำคัญ ค่อยๆลง ค่อยๆลงเข้าสู่ผิวอย่างช้าๆ อย่างช้าๆนะคะทำให้การเห็นผลเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผิวหน้าก็จะค่อยๆขาวกระจ่างใส และที่สำคัญคุณสมบัติเหล่านี้นะคะ จะทำให้ผิวหน้าเราเห็นผลไวขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆ ปัญหาต่างๆนี้ก็จะค่อยๆหมดไป ผิวก็จะค่อยๆเรียบเนียนใสอย่างมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ